สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะครับ กับเพชรบอนไซไม้จิ๋ว วันนี้ทาง ช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็ จะมาอัปเดตต้นเพมหน้าไต้หวันนะครับ หลังจากที่ ผมได้ทำการ ตัดทดเขียง เขียงแรกไว้นะครับ เพื่อจะสร้าง กิ่งหนึ่งสร้างลำต้นนะครับ หลังจากที่ ได้ทำการตัดทดมาก็ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ เขาก็จะแตกกิ่งออกมาให้เราได้เลือก กิ่งแขนงกันนะครับ ปัญหาของการที่ สร้างกิ่งแขนงกิ่งแรกนะครับ ของต้นเพมหน้าไต้หวันก็จะมีอาการ กิ่งยืดนะครับ เพราะว่า ปัญหาของเพมหน้าก็จะมีอยู่ว่า ตาแรกของ เพมหน้าที่เขาแตกออกมา ตรงเนี้ย ทุกทุกกิ่งนะครับ มันก็จะเป็นที่ ชิดกับตอทุกกิ่งหลังจากที่เขา ได้แตกกิ่งออกมา ถ้าสำหรับ มือใหม่ที่ยังไม่เคยรู้ไม่ได้สังเกตก็จะปล่อยให้เขายาวไปเรื่อยๆให้เขาโตไปไม่ ไม่กล้าที่จะตัดนะครับ ตามที่ผมได้ ดูศึกษาที่ผมเลี้ยงต้นก่อนๆมานะก็จะมีปัญหาแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรก ก็ปล่อยให้เขา กิ่งเขาใหญ่แล้วก็โตเวลาแก้ไขตอนนั้นนะมันจะแก้ไขยากนะครับ วันนี้ ผมก็จะ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆ ที่กำลังหัดเล่นอยู่นะครับกำลังหัดที่จะสร้างบอนไซสร้างไม้จิ๋วนะครับ ก็จะ ถ้ากิ่งไหนที่เรากะว่าจะ ใช้ตาแรกที่จะทำกิ่งแขนงเราก็จะ ไม่ทำอะไรมันก็เขาเราก็จะปล่อยให้มันโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับ ถ้าเราคิดว่าเราจะไม่สร้าง ที่มันชิด ตรง ลำต้นเกินไปเราก็จะทำการที่จะ ตัดทดครับ คือ เราก็ จะตัดทดตรงตาแรกนี้เลยตอนนี้ ตัดทดตัดทิ้งออกไปเลยนะครับ สำหรับตาแรกอย่างนี้ครับ แล้วก็จะคอยให้เขา แตก ตากิ่งแล้วก็ มีกิ่งออกมาใหม่เราก็จะ เพราะว่าตรงนี้ตาแรกตรงนี้ กิ่งเดิมมันจะชิดไปเกิดว่า มันแตกตากิ่งขึ้นมาใหม่อีกนึง ตาแรกที่มันแตกออกมามันก็จะสั้นมันก็จะพอดีกับที่เรา กะว่าจะสร้างเป็นกิ่งแขนงนะครับ ครับสำหรับกิ่งไหนที่เรา ไม่ต้องการที่ เอาไว้เราก็ ตัดออกไปเลยนะครับเพราะว่าเราจะเหลือไว้กิ่งเดียวเพราะว่า ถ้าเหลือกิ่งเดียวมันก็จะทำให้ กิ่งไม้ของเรา โต เร็วนะครับเพราะว่าจะไม่มีกิ่ง อื่นมาแย่งอาหารนะครับ ผมกล่าวว่ากิ่งนี้จะสร้างเป็น ลำต้นนะครับ ถ้าสร้างเป็นลำต้น ถ้าใช้กิ่ง ข้อตาตรงนี้ ผมคิดว่าก็น่าจะพอดีแต่ว่า จะเสียตรงที่ว่าข้อตามันไม่ตรงนะครับ แต่การที่ข้อตาไม่ตรงเราก็สามารถที่จะ มาบิด หา ตาไม้ตรงนี้ได้นะครับแต่ตอนนี้ยังบิดไม่ได้เพราะว่า กิ่งเขายัง อ่อนอยู่ ก็ต้องรอให้เขา ออก ที่มันจะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงแล้วค่อยมาเข้าลวดแล้วก็บิดหาตากิ่งตรงนี้ช่วยนะครับ ถ้าในกรณีที่มันถ้าตรงนี้มันยืดยาวเกินไป ถ้าไม่ได้ขนาด ก็ต้องตัดทดช่วงนี้ช่องตากิ่งตรงนี้ปล่อยให้เขา แตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะมาสร้างเป็นลำต้นแต่ตอนนี้ผมคิดว่า ตอนนี้พอที่จะ ระยะ ห่างจากลำต้นขึ้นมาตรงตากิ่งตรงนี้น่าที่จะ พอใช้ได้อยู่แต่ผมก็ยังไม่ตัดนะครับ ที่ผมตัดไปก็คือ ตรงกิ่งกิ่งตรงเนี้ย ครับกิ่งตรงเนี้ย มันชิดเกินไป ผมก็จะให้มันแตกตากิ่งออกมาใหม่แล้วก็ จะมาตัดทดตรงข้อตาแรกกิ่งที่มันแตกมาใหม่สร้างเป็นกิ่งแขนง ช่วงต้นก่อนๆที่ผมได้ทำการตัดทดไว้ก็ รู้สึกว่ามันก็จะ เป็นที่น่าพอใจฟอร์ม ที่เรา ตัดทดก่อน ไม่ ไม่ปล่อยให้เขายืดยาวใช้กิ่งที่ยืดยาวสร้างนะมันมาแก้ทีหลังตรงช่วงที่มันใหญ่แล้วมันก็ทำให้ ลำบาก มันต้องชะงักไปแต่ถ้าเราตัดทดกิ่งอ่อนๆอย่างนี้มันแตกตากิ่งออกมาใหม่มันก็โตเร็ว ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ มือใหม่ที่หัดเลี้ยงบอนไซนะครับที่ทำการตัดทดสร้างกิ่งแขนง เอาเป็น แนวทางลองทำดูนะครับ ก็ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วด้วยนะครับ ครับสำหรับสำหรับวันนี้ผมก็ ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ผมทำคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆออกมาจะได้แจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ